ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Seven of Wands Four of Swords Seven of Pentacles Nine of Wands Ten of Pentacles The Tower Queen of Cups Ace of Swords King of Swords พลังงานของคุณตอนนี้ คุณกำลังพบเจอกับสถานการณ์ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวคุณจะต้องผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ ตัวคุณจะต้องเอาชนะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ให้ได้ เพราะตัวคุณกำลังรอคอยความรักในครั้งนี้ คุณอยากให้ความรักในครั้งนี้มันชัดเจน มันสมหวังใช่ไหมคะ ตอนนี้ตัวคุณไม่ได้มีพลังงานของความร้อนรนใดๆเลยค่ะ คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาทำให้หัวใจของคุณผ่อนคลายให้ได้มากที่สุด คุณไม่อยากที่จะเอาเหตุการณ์ที่มัน toxic เข้ามาในหัวใจ เข้ามาในร่างกายของคุณ คุณกลับมาทำให้ตัวเองมีจิตใจที่นิ่งเพียงพอ คุณทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้ตัวคุณมีความสุข มันทำให้ตัวคุณสบายใจนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดความรักความสัมพันธ์ให้กลับมาด้วยตัวของมันเอง ซึ่งสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะ มันกำลังจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณ ทำให้ความรักของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้ทันตั้งตัวเลยค่ะ มันเหมือนกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันจะค่อยพัฒนาดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ จะกลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาจะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณค่ะ เขาจะมองว่าตัวคุณเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่มีพลังงานที่ดี พลังงานบวก ซึ่งจะดึงดูดให้เขานะคะ กลับมาหาคุณ อยากที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้เขามองเห็นอนาคตร่วมกับคุณ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณแล้วนะคะ แม่หมอขอเปิดไพ่เพื่อยืนยันความรักที่สมหวังในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ True Love This is the romance of a lifetime พี่ไพ่ออกมายืนยันแล้วนะคะว่า ความรักในครั้งนี้เป็นรักแท้ของคุณค่ะ ความรักในครั้งนี้จะทำให้ชีวิตของคุณได้พบเจอกับความรักที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ